Hi กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มิกกี้เสียรถสวยนะครับ กับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้เป็นงาน detailing อีกอย่างหนึ่งก็คือการฟอกเบาะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเบาะคันนี้ก่อนเลย รถนี้เป็นรถ Panamera นะครับ Panamera 4 นะครับ ก็อายุของเขาก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะโมเดลนี้เป็นโมเดลใหม่นะ แต่ดูภายในขอชมเลยว่าค่อนข้างเรียบร้อยสวยงามอันนี้ขอชมท่านเจ้าของก่อนเลย และท่านเจ้าของเนี่ยนำรถคันนี้มาฟอกเบาะนะครับ ซึ่งเบาะสีเบจเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็น เขาเรียกรอยสกปรกค่อนข้างง่ายเฮ้ยมาเพิ่มตรงนี้หน่อยนึงนะนี่เห็นไหม ตรงนี้บริเวณนี้เพิ่มตรงนี้หน่อยนึงเนี่ยสังเกตไหมมันจะมีดำๆหน่อย พวกนี้สามารถขยี้ออกได้ แล้วก็ในส่วนของพวกพรมพื้นเท้าพวกนี้นะ ไอ้ตรงก่อนหน้านี้ตรงนี้จะดำปีเลยนะครับ แต่ตอนนี้สะอาดเรียบร้อยสวยงามแล้ว ก็เป็นอะไรที่จะบอกว่า ต้องทำนะครับ ปีละครั้งก็ยังดีนะครับเพราะรถกลุ่มนี้เป็นรถกลุ่มที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วแต่ก็จะมีคราบสกปรกเป็นเรื่องปกตินะครับ การทำความสะอาดเนี่ยไม่ได้รื้อพรมพื้นนะครับ ไม่ได้รื้อหลังคานะ บนหลังคาก็มีความสกปรกเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามมือจับ แต่ว่ารถพวกนี้ไม่ค่อยได้จับเหมือนรถกระบะหรอกนะฮะก็ ขยี้ด้วยผ้าสะอาดก็ออกแล้วถ้าทำเองได้นะครับเนี่ยพวกเนี้ยพวกหนังสีเบจพวกเนี้ยนะครับทำความสะอาดง่ายๆครับ ก็ปีละครั้ง คันนี้เป็นตัว Panamera 4นะ ตรงข้างหลังเราก็ทำให้นะครับ ตรงเนี้ย ข้างหลังเราทำให้แล้วนะนี่สังเกตนะ ก็สะอาดทุกจุดเหมือนเดิมนะครับ การใช้ไปเรื่อยๆรถพวกนี้จะมีเขม่าเป็นเรื่องปกติเขม่าจากคราบจากฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมาเกาะ แต่ว่าทำความสะอาดแล้วปีละครั้งก็ถือว่าโอเคมากๆครับผม เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะเนี่ย นะขอชมนะครับท่านลูกค้าเจ้าของรถเนี่ยคือดูแลรถดีมากๆนะครับรถยังไม่ค่อยเปื้อนเลยนะครับ ถือว่าสะอาดพอสมควรเลยเห็นปะ นี่บริเวณนี้นะครับ เบาะ ทุกคันนะครับของรถ และรวมถึงพรมพื้นด้วยพรมพื้นตรงนี้เนี่ยผมเราก็ทำให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหม แต่ว่าพรมพื้นตรงนี้ถ้าได้เหยียบบ่อยๆก็จะสกปรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะเราทำความสะอาดพรมพื้นทุกจุดทุกจุดเลยเห็นปะ ก็แต่ว่าไม่ได้รื้อนะครับ ไม่ได้รื้อออกมานะเป็นการทำความสะอาดแบบใช้ผ้า ชุบน้ำทำความสะอาดขยี้จนออกจนสะอาดนี่เองเนี่ยพอดูทีนี้ทีนี้ตอนแรกจะสกปรกหน่อย อันนี้สะอาดเหมือนเดิมแล้วโอเคนะสำหรับใครนะครับที่สนใจ โปรแกรมอย่างนี้นะครับ ก็มีเวลาให้นิดหน่อย ใช้เวลาในการทำประมาณ 1-2 ชั่วโมง รถจะออกมาสวยใสเหมือนเดิม ไม่รวมการล้างรถนะล้างรถเดี๋ยวมัน15 นาทีนะครับ โอเค วันนี้มิกกี้เสียงสวยสวัสดีครับ